ไป FC เคสเร่งด่วน <laughs> ต้องรีบไปนะครับ <laughs> ก็วันนี้เอาตัว i9 Mix เริ่มจะต้องใส่แล้วนะ นี่สวนเฮียปุ้ยซ้อหมิวก็จะเริ่มเดินแล้วเพราะว่าค่อนข้างจะแบ่งภูชัดเจนแล้ว เป็นเส้นแบบว่า แล้วมันโตเร็วดิเราไม่เจอกัน 2-3 วัน
ใช่
โอ้โหมันขึ้นมานะตอนแรกเป็นไข่ไก่ดีๆ นี่จะไปไข่ห่านไปไหนเนี่ย ยิ่งข้างล่างยิ่งโตเร็ว นะ FC ก็ถ้าเป็นช่วงนี้เราจะให้ ใช้เป็น i9 Mix แหละ ก็จะมีปุ๋ยตัวท้ายสูงกว่า แล้วก็จะสร้างเม็ดสร้างเนื้อได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเล็กๆเนี่ยเราให้ใส่ประมาณ100เดียว นะเดี๋ยวดูอัตราจะใส่สัก100 ซีซีต่อ200 ลิตร แล้วก็ค่อยๆเพิ่มดูตามไซส์เขา ปีที่แล้วเฮียปุ้ยก็ได้ใช้ช่วงตัดขาย
ชอบแต่ขาย
เป็นไงมันชื่อหวานเจี๊ยบสมัยปีที่แล้วชื่อหวานเจี๊ยบ
ก็ ที่แรกเขามาดู แล้วเขาว่าสีจะได้หมดแล้วแต่ว่าขาดหวาน ก็เลยพ่นไปเราถามปรึกษาพี่แล้วพี่ก็ทำมาไม้ตวงแล้วก็พ่นไปได้มาอาทิตย์นึงมั้งแล้วเขามาที่นี่ตัดได้หมดเลย ตัดได้เยอะเลย
อ๋อ ก็คือจริงๆมันต้องมีอีก2รุ่นแต่เขารูด
ใช่
ไปทีเดียวได้เลย
ใช่
วันนั้นก็เลยมาตัดกันช่วงบ่ายเลยนะ
ก็กะมาเอาไอ้ เอากะมาเอาไอ้หางของรุ่นนี้ไม่มาไอ้รุ่นหลังก็ได้เลยได้ด้วย
กลับกลายมารุ่นหลังก็สีได้แล้วก็หวาน
หวานด้วยไง
ก็เลยเอาไปหมดเลย
ใช่ครับ
วันนั้นก็เลยอยู่ยันเย็นไปเลย
อยู่เย็นเลย
อ๋อนี่คือหวานเจี๊ยบแล้ว แปลงนั้นน่ะได้ฉีดไปกี่ครั้ง
ที่ เขาเนี่ยแต่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวคือตัดเลย
ตัดเลย
จากที่ว่ามันมีปัญหาอยู่
ใช่
ไม่ยอมหวาน
ใช่มันสีมันเข้าแล้วแต่มันขาดหวานไปนิดนึง
คือปีที่แล้วมันมีปัญหาเรื่องฝนด้วยไหม
แต่ปีแล้วผมก็ตกตลอดนะมันก็มาเรื่อยๆอาทิตย์ตกทิ้ง
FC มันก็มีแล้วก็แปลงอื่นได้ใช้ไหมครับหรือแปลงเขาแปลงเดียว
ใช้หมดใช้หมดที่แตงเมก็ใช่ไปนู่นแตงเมมีเดียวเกือบจบอะเหลือมาซ้ำอีกรอบคือสองรอบเสร็จเลยจบเลยที่แตงเม
อ๋อคือเรารู้แล้วเราเลยอันนี้ไปฉีดรอเลย
ครับแต่ที่แตงเมผมไปสองรอบ แต่ที่เขาก็
อ๋อ
เลยมาเก็บเขาอะคือ
คือแปลงที่เขามัน
มัน
ได้ตัดก่อนไง
ได้ตัดก่อนไปมีดหนึ่งแล้ว แล้วมันตัดได้น้อยไงก็ไม่รู้แหละ
มันไม่ยอมหวาน
เราเลย ไม่สีไม่เข้าให้ก็เลยพ่นไปได้รอบเดียว
นะ ได้รอบเดียวนะ
แล้วเขาก็มา ดูอีกทีการจะเก็บไอ้มีดหนึ่งของรุ่นสองอะนะ
ครับ
เลยได้ หัวรุ่นไปเครื่องหัวกับไปกับหมดเลยเหมือนกันแหละของรุ่นสองอ่ะเหลืออีกหน่อยนึงฮะควบไปเลย
ควบไปเลยทีนี้พอเรารู้นี่แตงเมเราเล่น2รอบ
ใช่ แต่มีสองรอบแต่มีจบเลยสองรอบจบ
โอ้ FC ไม่ต้องมาตัดดูว่าสีจะถอดไหมจะหวานไหมละ
นะ
ก็คือไอ้ทีมตัดคือเจ้าเดียวกันไหม
เจ้าเดียวกันครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวปีนี้เราก็เดินไปเรื่อยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องฝนหรืออากาศอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็จะช่วยประคองให้ทั้งสีทั้งความหวานเนี่ยมันยังเข้ามาอยู่ปกติi9 Mix เดี๋ยวเฮียปุ้ยเริ่มใช้นะ ถือว่าตัวนี้ปีแล้วลองใช้ผ่านนะเฮียปุ้ย
ผ่านครับ
ผ่านเยี่ยมนะ
หวานแล้วไม่คืนด้วย
เฮ้ย เห็นว่าใบอ่อนมาก็
ไม่มีผล
ไม่มีผลนะ
ครับ
ใบอ่อนมาตอนช่วง ก็เกือบใกล้ตัดแล้วตอนนั้น
ใกล้ตัด
เนื้อไม่มีปัญหา
เนื้อไม่คืนครับ
เนื้อไม่คืน
สีไม่คืน ได้เลย
เพราะวันนั้นแอบไปดู ซ้อมอยู่ทำคลิปอยู่
ใช่
รีวิว ซูเปอร์เทอร์โบแพนบวกกับ
ซุปเปอร์บิ๊ก
ซูเปอร์บิ๊ก
กับตัวแคลเซียมบอลลอนตัวใหม่
แคลเซียมโบรอนตัวใหม่ ผลที่ได้
พ่นไป2 ครั้ง
พ่น 2 ครั้ง
ห่างกัน 10 วัน เหลืองแป๊ดเหลืองตาแตก
ห่างกัน 10 วัน
เอ๊ะ
เหลืองตาแตก
ตัดแล้ว
ตัดแล้ววันนี้นี่
หลายตัดเดี๋ยวจะหลายตัดแล้วไม่ตัดถึงสิ้นเดือนนี้คงจะหมดอ่ะทีนี้
เหลืองตาแตก
เนื้อดีกว่าทีนึง
ชูนิ้ว หวานเจี๊ยบ
โอเคหวานเจี๊ยบแป้งมาครบ หวานขนาดฝนตกทุกวันนั่นเนี่ยติดใบอ่อนด้วย
อ่ะโชว์ติดใบอ่อน
ใบอ่อนตรงกลาง
ติดใบอ่อนแต่ว่าเนื้อแบบ
ไม่หวาน เนื้อไม่คืน
เนื้อไม่คืนด้วยแสงย้อนอ่ะ หวานเจี๊ยบบ๊ายบาย
ใช่
ผ่าลูกเนื้อเหลืองปัดเลย
แล้วไอ้เปอร์เซ็นต์ของชุดแรกที่ว่าเขามาตัดทีหลังโดดไปถึง40 กว่า 42 43 เปอร์เซ็นต์แป้งเขาอ่ะ
เปอร์เซ็นต์แป้งเหรอ
ใช่ ที่ว่าคือมีแรกก็ไปแล้วมีสองเขาจะมาอีกทีไง
แล้วเราฉีดเข้าไป
แต่เราฉีดไปแล้วนี่มันได้ที่แบบได้ อันนั้นด้วยได้รุ่นน้องไปด้วย
ได้รุ่นน้องเข้าไปด้วย
เป็นเลยครึ่งอ่ะเกือบหมดแหละ
40 กว่า
ครับแต่อันนี้คือ43เลย
ว้า
แล้วรุ่นน้องเขาก็เช็คนะพี่รุ่นน้องมันได้30เท่าไรนี่แหละแต่มันผ่านเกณฑ์เขาเลยตัดส
ตัดสอง
องรุ่นเลย
รวบไปเลย
รวบเลย
โอ้ FC ก็คือปกติคนตัดเขาตรวจแป้งอยู่แล้ว
ก็ตรวจครับถึงจะเป็นรุ่นน้องเขาตรวจ
เขาต้องเอาไปตรวจก่อน แล้วก็มีการกรีดเนื้อไว้ก่อนดูว่าสีคืนไหม
เขา ใช่ใช่ คือที่นี่เขาจะมีของตรวจประจำลงเขาเลยเขา เอาไปเช็คเนื้อก่อนแล้วเขาโทรมาตัดได้เขา ตัดได้หมดเลย คือแต่แป้งผ่านตัดหมดเลย
อ๋อ
เพราะสีมันได้อยู่แล้วเลยมันขาดแค่หวานเพราะว่านั้นมันได้เพราะเปอร์เซ็นต์แป้งเปอร์เซ็นต์ลายได้ตัดหมดเลย
วันนั้น ก็เลยวันนั้นก็เลยมารูดไปหมดเลย
ดูดเลย
FC นี่คือผลงาน หวานเจี๊ยบในอดีต
ฝน ฝนก็ตกแบบเลยเขามาแรงนึกว่า
เราตัดกันฝนตกนะ
มันจะเข้าเปล่าวะ มันจะคืนหรือเปล่า เออ
<laughs>
เราใช้ช่วงนี้เพื่ออะไร
เราใช้ช่วงนี้เพราะว่ามันสามารถขยายลูกได้ด้วยนะ
อ่า
ยกบาเบ่งพูอะไรพวกนี้กำลังแบบ ต้องการเขาเลยอะนะตัวเนี้ย ถ้าเป็นปุ๋ยทางดินเขาก็จะเปรียบเหมือนพวก ปุ๋ยหาม12 62ที่เราใช้กันอยู่อะไรเงี้ยหรือพวกกลางท้ายสูงอย่างเงี้ยก็จะช่วยเนี่ยเริ่มยกบ่าเบ่งพูเนี่ย FC เนี่ย โหแต่แปลงนี้นี่ต้องยอมจริงๆเนี่ยแค่ถือขวดมานี่บ่าสวยเลยนะ
ยกว่า
แล้วก็สร้างเมล็ดสร้างภูด้วยตัวนี้ สร้างเนื้อหมดเลย แล้วก็ถ้าเข้าสูตรของเราก็คือเดินคู่กับแคลเซียมโบรอนผงได้แล้วไซส์นี้นะ เดินคู่กับแคลเซียมโบรอนผง แล้วก็ใช้ตัว เขาเรียกอะไรนะไอ
ตัวแผ่นนะ
เบอร์แพนร่วมด้วยก็คือจบเลย
รวมด้วย
นะก็เดินอาหารของซานโฮปกติไป เพียงแต่ว่า i9 ตัวแรก เปลี่ยนไปใช้ตัว i9 Mix ยาวเลย
ตัวแผ่นใช้ปีแล้วใช้ตลอดมันก็น้ำสวยด้วยไม่มีคำว่าน้ำแตกเลย ถึงลูกใหญ่จะออกจากชายโบจริงๆแต่มันหนามก็สวยหนามไม่มีแตกแบบเป็นเส้นๆเลย ลงกล่องได้หมด
ลงกล่องนะ
ใช่
แสดงว่าปีที่ผ่านมานี่เราลองเต็มสูตรเลย
ใช่
ยังไม่เจอว่ามีอะไรมันไม่ดีเลยใช่ไหมเฮ้ยปุ้ย
ไม่ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างนะ
<laughs> ลองดู
ปีนี้ เอาอีกนะ
เอาอีก แต่ตัวโทโบแผ่นอย่าทิ้งเขานะโทโบแผ่นพ่นตลอดจนถึงตัดแหละ ดีมากใช่
ก็เดิน4ตัวเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ยกเว้นผึ้งเดี๋ยวถ้าลูกสักใหญ่ใหญ่กันหน่อย เราอาจจะถอยผึ้งเพื่อประหยัดได้แต่ถ้าใคร อยากโตเร็วก็ไม่ต้องถอยเพราะผึ้งเขาทำหน้าที่แบ่งเซลล์ เหมือนเขาจะเป็นตัวกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่อะผึ้งนะ ก็จะโตไปเรื่อยจนถึงที่เราแบบเต็มร่างแล้วเราพอก็ได้ช่วงนั้นเราก็จะมาเร่งแค่แก่เร่งหวานเร่งสีอะไรไป FC 4 ตัว i9 Mix Turbo Plant ผึ้งเทอร์โบแล้วก็แคลเซียมโบรอนผง นะแต่ถ้าช่วงลูกนี่ว่าพวกดอกบานจนมาถึงลูกเนี้ยใช้ i9 น้ำใช้ตัว แคลเซียมโบรอนน้ำไปก่อนเพราะเขามีออกซินช่วยลดการหลุดร่วงนะมีอะโทนิกด้วย สินค้ามีแค่นี้เองเฮียปุ้ย เยอะไปไหมหรือว่า
ไม่เยอะ
หรือน้อยน้อยไป
กำลังดีพี่ <laughs> น้อยไปเดี๋ยวก็เอ๊ะจะใช้ได้หรือเปล่า แรงน้อยจังกัน
อ่ะกำลังดีนะอันนี้อัปเดตกัน FC เอาของมาเดี๋ยวเฮียปุ้ยจะเริ่มบรรเลงแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้มีงานด่วนต้องจัดการ
โอเค ผมนี่ จัดการใบก่อน
พอลมมาเอาไลมาด้วย
เพื่อน เพื่อน เออ เพื่อนมาเยี่ยม
เมื่อกี้เดินสำรวจกันนี่หายไป2
เออ
วันไลมานี่แสดงว่า
เออ
FC คนอื่นห้ามประมาท
ใช่ครับ
ขนาดเราดูแลดีนะ
ดูแลเลย
นี่ห่างกัน2 วันนี่ไรแดงมา
2 วัน
อ่ะ FC ไปดูแปลงของตัวเองด้วยนะไม่ใช่มาดูแต่เฮียปุ้ยชอบหมิวนะ FC โอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าฉีดแล้วอะไรเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ
ของดีมาแล้วจ้า ซานโฮโมเดล ลงสวนลงนาเหนื่อยมาทั้งปีอยากได้ผลผลิตดีต้องมีของดีพืชสวนพืชไร่นาข้าวก็ใช้แก่พระเองนั่นไงทุเรียนไทยของดี บำรุงตรงจุดเห็นผลไว ต้นแข็งแรงใบสวยไม่โทมใส่แล้วรู้เลยว่าสวยอย่างแรงไม่ต้องดงต้องเดาให้แคลงใจ ซานโฮ โมเดลใช้ดีจริง เกษตรทั่วไทยเขาใช้กันทั้งปี ต้นโตไวแข็งแรงใบสวยดี ผลดกผลโตคุณภาพพรีเมียม ซานโฮโมเดลใช้ดีจริงๆ สวนทุเรียนทุกที่ลูกสวยเต็มที่ ตลาดเรียกหาขายได้ราคาดี ซานโฮโมเดลตัวจริง ข้างเกษตรกรไทย ใช้จริงเห็นจริงได้เงินจริง ซานโฮโมเดลใช้ดีจริง ทั้งสวนทั้งไร่ทั้งไทย